ก็แฟนมีตนะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเรียบร้อยครับ ก็ยังสามารถไปสามารถจับจองบัตรได้อยู่นะครับผมฝากด้วยครับจัดในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับผม
Feedback จากแฟนๆเพราะรู้ว่าเขาจะมี fan meet ที่มันถาโถมขนาดไหนคะ
ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับเราครับ เพราะว่าเป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกของฟลุ้คในชีวิตด้วย เพราะว่า สิบ ปีในวงการนะครับ เราก็เพิ่งมีแฟนมีตครั้งแรก ที่ใช้ว่าเป็นแฟนมีตเดี่ยวของเราในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ร่วมสร้าง moment ประทับใจด้วยกันครับผม
เกรงหรือว่าตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามจะโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะคนดูอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็มีเล่นเกมกับแฟนๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี guest ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งเปิด guest ไปเมื่อเมื่อเมื่อตอนเย็นนี้ครับ
เกมเกมต้องมีมากกว่านี้เนอะเปิดไปแล้วหนึ่งคนคือพี่สิงโตป่ะ
เปิดไปสามคนใช่ก็คือมีพี่สิงโตครับก็ขอบคุณพี่สิงโตมากๆที่ให้เกียรติมามาขึ้นเป็น
เขาสามคนแล้วนะคะ
guest ในงานฟลุ้คนะครับ แล้วก็มีเอิร์ธครับ แล้วก็พี่แซมมี่ที่เคยเล่นเรื่องด้ายแดงมาด้วยกันครับ
ยังมีกว่านี้อีกไหมคะหรือว่าแค่นี้
คือจริงๆอาจจะมีแบบคนพี่ๆหรือคนรู้จักอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าแบบ อาจจะมาแจมๆบนเวทีเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนถามความสมัครใจของเขาด้วยครับ
อันนี้ตัวเลือกเลือกเองเลือกเอง
เรื่องเอง
เลือกเองครับเพราะว่าตอนแรกก็มีหลาย ตอนแรกเราก็เหมือนกับ มีหลายคนเนาะที่เราอยากจะจะจะชวนมาอะไรเงี้ยแต่หลายๆท่านก็ติดงานเพราะว่าด้วยความว่าวันที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับหลายคนก็เหมือนกับ เอ่อล็อกคิวไว้แล้วว่าแบบติดงานอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็เลยติดต่อคนที่แบบสะดวกมาจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็ได้พี่สิงโตแล้วก็ได้เอิร์ธแล้วก็ได้พี่ซันนี่มา
อย่างที่สิงโตหลายคนก็มาเนาะว่าแบบ
คุณก็ว้าวเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าพี่สิงโตจะมา
เออ
ก็ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าพี่สิงโตเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอดีติดต่อผู้จัดการพี่สิงโตไปอะไรเงี้ยครับเขาก็พยายามเช็คคิวให้เราก่อนว่าพี่สิงโตเขาติดงานหรือเปล่า หรือเขาบินไปต่างประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเผอิญว่าพี่สิงโตคิวได้พอดีก็เลยตอบตกลงมา
แล้วกับอีกหนึ่งคนเขาขอถามแต่เขาเอ๊ะเราคนโกง
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะติดงานหรือเปล่าไงก็ต้อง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 รอดู
แสดงว่าได้มีโอกาสเชิญชวนไปบ้างแล้ว
คือเราเราเราก็เชิญชวน บ้างครับเราก็บอกบอกแบบอาจจะไม่ได้เชิญชวนแบบจริงๆจังๆนะตอนนี้แต่คือเราก็บอกไปว่าแบบเรามีแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ทุกคนทราบแหละ
โอกาสโอกาสลุ้นพอได้เพราะว่าหลายคนก็ยังอยากเห็นเราในความเป็น
ก็ถามว่ารู้ไหมเพราะว่ายังไม่แน่ใจคือยังไม่สามารถที่เราจะตอบรับปากให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องต้องรอดูว่าเขาจะสะดวกหรือเปล่า
พวกนั้นตอนนี้เรายังไม่เจอหรือว่างานที่ของมีผลงานอะไรอีก
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ตอนนี้ก็หลังจากแฟนมีตที่เราเริ่มที่ไปที่ญี่ปุ่นกันมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีงานอะไรที่มันแบบสามารถต่อยอดได้ณตอนนี้ครับ
แบบบางคนก็แอบใจไม่ดีแบบว่าเออมันแตกแล้วหรอมันอะไรแล้วหรอ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นว่าเราแตกกันคือทุกกับพี่โอมเราก็ก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ว่าแบบต่างคนก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานเพราะอย่างเขาก็อยู่กับช่องอะเนาะเขาก็อาจจะมีละครของเขาอะไรเงี้ยครับเราด้วยความที่แบบก็แยกมาทำงานซีรีส์ของเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบทะเลาะหรือตีอะไรกันนะก็คือเราก็ยังทักทายคุยกันปกติอยู่
แฟนๆถามเยอะไหมคะเอาจริงๆพอแบบว่าไม่ค่อยเห็นเราในโมเมนต์กัน
ก็อาจจะมีบ้างนะเพราะว่าอย่างจะมีแฟนคลับถามแต่ว่าหลายๆคนเขาก็คงเข้าใจแหละเพราะว่าหลายๆคนก็เหมือนกับมีเส้นทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าจะร่วมงานก็ถามว่าเราก็ร่วมได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรติดใจอะไรกันอยู่แล้วครับก็คุยกันปกติได้
แล้วอย่าง fan meet ที่เราจะไปที่ญี่ปุ่น
เออ
fan meet เราเองที่จะไปที่
ไปกับยูโดอ่ะ
ครับ ครับ
เออ
ก็เป็นแฟนมิต เอ่อเขาเรียกว่าเป็นแฟนมิตคู่หลังจากที่ตอนนี้ซีรีส์มันไป on ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วเขาก็เลยจัดแฟนมิตขึ้นมาครับเพราะว่าช่วงที่ไปน่าจะเป็นช่วงที่ซีรีส์กำลังจบที่ญี่ปุ่นพอดี
พอพอมันเป็นภาพเนี้ยคนมันก็เลยยิ่งคิดไงไปตอกย้ำเรื่องเดิมว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนคู่จิ้นไปอันนี้นะแล้วคนเดิมก็แบบว่าทางไทย
ไม่หรอกคือเรามองว่าเราเป็นนักแสดงเราเราเล่นกับใครก็ได้อย่าไปมองว่าเฮ้ยเรามีคู่จิ้นคนนี้เราจะเล่นได้กับคนนี้คนเดียวอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปต่อยอดหรือว่าร่วมงานกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบ จบกับคนนี้แล้วไปเล่นกับอีกคนก็เป็นคนก็เป็นศัตรูกันไม่ใช่คือเราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ยังคุยกันได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานแต่ว่าอนาคตอาจจะกลับมาเจอกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องต้องรอดูครับ
แต่จริงๆฟุกแอบเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนๆไหมที่เขาเขาเขาเชียร์คู่เรามาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยคุณโอ
คือเราก็เข้าใจนะเพราะว่าเราก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ support มาตั้งแต่ด้ายแดงนะครับผมแต่ว่าด้วย ระยะเวลาหรือว่ามัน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 เหมือนกับเราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสมันก็อาจจะกลับมาร่วมงานกันได้
ก็ยืนยันให้แฟนๆสบายใจหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราแบบ ไปกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็สบายใจได้ครับว่ากับพี่โอมก็คือไม่ได้ทะเลาะกันครับผมก็ เจอกันได้ปกติคุยกันก็คือคุยกันปกติครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ
แต่แต่พอเรามีภาพคู่จิ้นกับพี่พี่ยูโรก็เหมือนกับว่าเออมันมันจะเป็นยังไงอะไร
ครับ อาจจะด้วยความที่ช่วงนี้ซีรีส์ของฟลุ้คกับพี่ยูโร on ด้วยมากกว่าครับคนก็เลยอาจจะมองไป way นั้นซึ่งเราเราก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะแบบมา เป็นคู่จิ้นขายจิ้นกับอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งซึ่งซีรีส์วายมันก็มี way ที่โปรโมทของของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ครับ ขอบคุณครับ
น่ารัก โอเคหนึ่งสองสาม ก่อนแน่นอนอีกทีนะหนึ่งสอง
อ่ะพวกต้องพี่นะลูกอ่ะพี่นะหน่อย ขอบคุณครับต้องมาถึงได้เลยนะ
ได้ครับ
โอ้ครับนี้เลย
ตรงนี้นะลูกตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ